ครับมื้อนี้สิไปลำพี่น้อง สิไปลำอยู่ที่อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์นี่ครับเตรียมตัวสิขึ้นรถบัสครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ จะพากันหาบกันค้อนสิไปไสพอมาเฮ็ดคือเถอะ
โอ้ยมันหลายลูก
จะมาอยากไว้อยู่เนี่ย
ว่าสิเอาลงหน่อยๆแล้ว ตลอดแถลงเลยหลายครับ
มันเลยหลาย
โทรหาพระเอกเว้ย
ฮะ
โทรหาพระเอกเลย
พระเอกเมฆโทรหาแล้วนั่งกินข้าวอยู่กำลังสิออกมา
เอาเงี้ย
เออ รถบัสออก11 นาฬิกาเขาเจ้าลงกลุ่มบอกแล้วนั่น
เกี่ยวกับควันดำ
โอ้ย
มันออกชีวิตอยู่นี่ตั้งห้องกันเลย
มันน่าจะบ่คือหมอลำเนาะ
คือหยัง
ค้าขายป่า
<laughs> กระจกแต่งหน้าผู้ใดเขียนว่าพระเอกซ้อสร้างอยู่นั่นไหม
ลงที่สองอัน
เบิ่งพี่น้องเบิ่งสัมภาระสิ่งของเพิ่นสิออกไปล่องไปลำดู
โอ้ยพวกนี้
เขาก็ลงกลุ่มมาออก11 นาฬิกา
กูออกไปอีก
ไปเฝ้าขึ้นเนาะค่ายังไงขึ้นนั่นขึ้นเถอะ
นั่นอย่างเงี้ยก็เขา นั่งจังอยู่เนี่ยเอารถขึ้นคนมา
มาไปกินข้าวปลา
โอ้ย พระเอกแม็กกำลังมาจากสิฮอดยามไหนผู้ฟ้าวน้ำหมูน่ะก็ได้
ตื่น
บุ้ยกระจกพระเอกซ้อสร้าง
ไหนล่ะ
นี่ดิของส่วนตัวพระเอกซ้อสร้าง
ไหน ผู้ใดเสื้อสัก
นี่ดิเสิร์ชนี่ดิ
โอ้ย
<laughs>
บอกคนไปละบ้านบอกแฟนกลับไปบ้านคนเอาเมีย
โอ้ย
บอก ออกไป
โอ้ยคิว น้ำบอกหัวเลย
ออกหูเลย พี่น้องเอ้ยหลายคลิปหมอลำอีมารวยควยขวางจะไปจะได้มาจะได้
รถบูดของใครเนาะบูด
ไอ้หยังบูด
เสื้อผ้าบูด
มันนับบ่
อับบูดเลย
โอ้ยนี่ละรถหมอลำพี่น้องรถหมอลำอีหลีอีหลอเลยนี่
รถบาสรถบาส
บัก
บูดมาห้องหมังเนาะ
บักเอ็นคือจังมาอยู่ไปใส่บักเอ็น
อันนี้คือเที่ยไปโลกอันล้างตูด เสื้อผ้าก็หลายที่สุด เอาหรือเอาหน้ามัน
เสียอีหยังคืองามเลยนี่
เสียเพื่อนอันหลอด
เราให้ตัดให้บ่
ตัดให้เราไหม
เสียนอ้วนพนักงานอันนั้นเพิ่นน่ะ เพิ่นก็สิบ่มักจมบ่คือเก่าหั่นบ่
ว่าถ่ายรูปให้เบิ่งแล้ว
เออ
เอาเสียวลาก
<laughs>
โอ้ยอย่างนี้มีคนไม่ โอ้เสียวลากตัดที่ของไหน
เออเจ้าเอาดีนะพ่อผมมาเหมือนเรา
เอาผมก็ระดับ
ข่อยบ่ได้ใส่เลยเนาะข่อยบ่ได้ตัดให้
โอ้แล้วเกียร์
ครับบรรยากาศเด็กน้อย
แม่นบ่
ฮะ
ขอดย้วนกับแม่กับตากับยายบ่ได้ใส่นั่นเนาะแต่งตัวธรรมดาเนาะ
แต่งตัวธรรมดาแต่งตัวบ้านนอกบ้านนา
เพราะว่าข่อยตัด
เสียกล้าม
เพราะว่าตัดอันกางเกงมาสองตัวนะ
คือเห็นพ่อใหญ่เชิดนุ่งอยู่มื้อวานนี่ อันนุ่งอิหยัง
แต่ละไปลองเบิ่ง
งามอยู่เด้ล่ะ
ขอดงามเลย
ผ่าเบิดเลยบ่ได้ตัดเสีย
ไปลำมื้อนี้ไปลำอำเภอยางตลาดพี่น้อง
เจ้าภาพเลยเนาะ
งานบุญกฐินกับเจ้า
เขาจะสิบ่กินกับพวก
งานเจ้าภาพ ออกพรรษาเด้ล่ะ
ว่าสิ
ออกพรรษาแล้ว
ว่า จักบาทสิหาร้านค้ากินกับพวก